นะตอนนี้ล่าสุดนะครับ ที่บริเวณมีการก่อสร้างห้องน้ำของ บ้านพี่เน่งเมเดนะฮะก็โอ้เริ่มงานแล้วนะฮะผมโอ้โห
ก้อนนี้ก็จะเป็นเสานะครับเป็นเสานะ มาดูครับ
นั่นคืออิฐนะฮะมาลงเพิ่มอีกนะหลายพันก้อนแล้วนะฮะ
แรกเริ่มขึ้นแล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเดย์สตอรี่ นะผมก็ ตอนนี้เราสั่ง อิฐดินประสานมาเพิ่มอีก
700 ก้อน
อ๋อนะสั่งอิฐมาเพิ่มอีก700ก้อน
ประมาณนั้น
เพราะว่าตอนแรกพี่ว่าจะสั่ง600แต่ว่าพี่เขาบอกว่าเอาไปเผื่อเหลือ
ครับ ก็เผื่อไว้ วันนี้ช่างก็เริ่มต้นละ แต่ว่าวิธีการของเราก็จะ ต่างจากตัวเก่าหน่อยเพราะว่าเราไม่ใช้เสา ตรงมุมเราจะใช้เสา ด้านหน้าอย่างเดียว
เพราะถ้าไม่มีเสามันมีผลเรื่องหลังคาไหม
ไม่มีเสาไม่ค่อยมีผลนะแต่ว่าตัวนี้ยิ่งมีตรงเพราะว่าตรงที่มุมเนี่ย มันจะสอดกันพอดี
สรุปแล้วนะฮะ
สอดรับกันพอดี
ไม่มี
มันก็จะแน่น
มีเสาด้านหน้า
มันก็จะแน่นหนาขึ้น
จะหักมุม
วันนี้พี่เคก็
ที่มีเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเข้ามาด้วย
ประสานมาด้วย
ครับผม
เจ้าของร้านที่ขายอิฐดินประสานนะครับ ก็มาด้วยตัวเองนะฮะวันนี้นะครับ
เหลี่ยมครับ รอบเสา
อันนี้ตำแหน่ง
เหลี่ยมรอบเสา
อืม
ถ้าเราจะไม่เอา เหลี่ยม
อ๋อเสาจะใช้เป็นทรงกลมเนาะอ๋อ
วิธีการกบเหลี่ยมรอบเสา
อันนี้เขาลองเล็งก่อนนะครับผมว่าจะใช้ประมาณกี่ก้อน
อันนี้มันตกก้อนละกี่บาทครับพี่ ราคาแต่ละแบบนะฮะ
อันนี้9ครับ
9
อันนี้12
อ๋อแบบโค้งจะแพงกว่า อ๋อ
โค้ง12 บาทแบบเหลี่ยม
แบบเหลี่ยม9นะทุกคน
9ครับ9 บาท 9 บาทใช่ไหม
ถูกเลย
โอเค
ใช่แต่ถ้าขายให้พี่มานา10 บาท
โอ้10 บาท ฮะ
มันเป็นเสร็จแล้วเนี่ยนะรู้สึกว่าทั้งบ้านแล้วก็ห้องน้ำเนี่ย หมดไปหลายพันก้อน
ได้ยินข่าวลือมาว่าคุณแอบไปซื้อที่ดินมาตรงไหน
เนาะนะฮะ นะหลายพันก้อนมากเลยทุกคนนะครับ
เสีย
โอ้โห ไม่ต้องคิดถึงเลยว่างบลงทุนนะในการทำบ้านแล้วก็ห้องน้ำของพี่เหน่งเมเดย์สตอรี่นะไปเท่าไหร่แล้วนะฮะ
จริงไหม จริงไหม
อะไรนะครับพี่หนวล
ได้ยินข่าวว่าคุณไปซื้อดินแถวนี้ไว้5 ไร่เหรอ
อ๋อไม่ครับผม
จะซื้อ
จะซื้อ80ไร่ครับ <laughs> แต่ว่าผมยังไม่มีเงินครับผม
เอ้าเขาบอกว่าคุณซื้อไปแล้วอ่ะโอนเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม
เป็นข่าวลือครับเขาลือกันเฉยๆนะฮะ
ข่าวเลย คุณไปซื้อเห็นว่าอยู่ข้างๆนาลุงพลไง
ผมต้องรอ ถูกรางวัลที่1ชุดใหญ่ก่อนนะผม
โอ้ไม่เป็นความจริงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ผมก็จะถามคุณหลายรอบแล้ว เพิ่งมาเจอกันวันนี้ ยังไม่ใช่เนาะ เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับทุกคนครับ การทำงานเนาะของแผนก เฮ็ดของหน้าครับ มันมีสังอิฐหน้า 6 หล่อหนึ่งครับ 700 ตอนเนาะ มาต่อเติมห้องน้ำนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตรงจุดที่ทำบ้านนะทุกคนนะครับว่าล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะนะครับ
มันก่อแล้วทั้งของอันนี้ของอเนกประสงค์ นางรำเขารำเสร็จแล้วฮะ
นะคือตอนนี้ยังไม่มีการสรุปนะฮะว่าตรงนี้คือ นะศาลา หรือบ้านนะฮะหรืออาคารอะไรนะ หลายคนก็เดากันไปต่างๆนานานะครับ จะเป็นบ้านพี่หนิงเมเดย์ไหมนะครับหรือว่าเป็นศาลาใช้ทำ เป็นที่พักนะฮะเวลานางรำมานะฮะระหว่าง เรารำนะระหว่างมีการแต่งตัวนะฮะ หลายคนก็ นะ คิดไม่เหมือนกันนะ FC เองนะครับก็เดานะฮะไปหลายแบบหลายแนวนะฮะ นะวันนี้ช่างจะยังไม่มีการทำ นะพื้นที่บริเวณนี้นะทุกคนนะเนื่องจากว่า น่าจะเป็นการทำห้องน้ำไปก่อนนะครับ นะจากการที่พี่เสือเดาคาดว่าเพื่อให้ นะ บริเวณที่มีการวางวงกบนะฮะแน่นหนาเสียก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ พร้อมที่จะลงประตูแล้วนะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ สั่งประตูใช่ไหมครับผมนะและประตูยังไม่มาส่งนะฮะ ก็เลยระงับนะการ ดำเนินการก่อสร้างในจุดนี้ไปก่อนเนาะนะครับ นะมุ่งหน้าไปที่การทำห้องน้ำนะตอนนี้นะเห็นบอกว่าเป็นห้องน้ำ สไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ ก็รอติดตามดูเนาะนะว่าจะเป็นยังไงเนาะห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ พี่เสือเองก็ยังไม่เคยไปญี่ปุ่นเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปหาดูรูปใน Google บ้างแล้วนะห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่นนั้นเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็คาดว่าจะทำให้พื้นที่แห่งนี้นะเกิด นะครับสิ่งสวยๆงามๆเนาะนะครับ เกิดขึ้นตามลำดับนะฮะ ขอบคุณสำหรับการ นะช่วยดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้กับช่องพี่เสือพาไปนะครับตอนนี้ก็ นะมีคลิปที่หลายท่านให้การ นะรับชมแล้วก็ปังปังปังเนาะนะครับอย่างเมื่อวานนี้พี่เสือก็ได้คลิปปังมา2คลิปนะฮะ นะคลิปหนึ่งในนั้นก็คือบ้านของพี่เน่งเมเดย์เนี่ยนะฮะ พี่เสือมาอัปเดตคลิปแถวนี้ทีไรนะยอดก็ปังทุกทีนะ FC ก็ น่ารักจริงๆนะฮะดูนะ โฆษณาดูคลิปให้อย่าง นะต่อเนื่องมาหลายๆคลิปนะฮะก็ทำให้ รู้สึกดีใจมากๆเนาะนะเพราะว่าอาชีพยูทูบเบอร์เรานั้นต้องอาศัยยอดวิวยอด โฆษณาจากที่ท่านช่วยกันกดเข้ามาดูนั่นเองนะครับผม วันนี้ที่นาลุงพลนะฮะอากาศค่อนข้างครึ้มนะฮะ ไม่มีเมฆไม่มีแดดเลยมีแต่เมฆหนาตึ๊บเต็มไปหมดนะฮะ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ พี่นิกไปไหนเนาะพี่นิกไปไหน พี่นิกอยู่ไหนเนาะ เมื่อคืนนี้พี่เสือนอนนานะทุกคนนะเนื่องจากว่า นะโอ้นอนคนเดียวเนาะนะฮะลุงจิมไปเที่ยวลาว นะไทยบ้านนอกไปทำธุระส่วนตัวที่บ้านนะครับผม นะฮะวันนี้นะครับเรามี นะภารกิจใหญ่ก็คือ นะช่วยการทำงานในส่วนนี้นะก็คือการย้ายหินนะครับ ไปวางนะครับบริเวณรอบๆนะฮะแล้วแต่ว่า ทางคุณลุงคุณป้านั้นจะกำหนดรูปแบบในการวางหินว่ายังไงเนาะนะหลายท่านก็เดาเป็นว่าจัดสวนเป็นทางเดินนะครับ เป็นรูปทรงต่างๆนะเพื่อให้เกิดความสวยงามใช้สำหรับ นะให้เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆนะออกสื่อด้วยเนาะนะครับก็รอติดตามดูนะฮะอย่าลืมนะครับเข้ามาดูคลิปดูโฆษณาให้กับพวกเราทุกคนทุกช่องนะไม่ใช่แค่ช่องพี่เสืออย่างเดียวนะฮะ ช่องอื่นๆนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลนะก็ยังรอรับกำลังใจจาก FC อยู่เสมอนะฮะขอบคุณนะครับนะฮะสวัสดีครับผม